ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องเล่าสยองขวัญวิญญาณหลอน ตอนแขกไม่ได้รับเชิญ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องผีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ถูกเล่าแชร์ประสบการณ์ ผ่านโลกโซเชียลต่างๆ และเป็นเรื่องที่แอดดูแล้วสยองขวัญพอใช้ได้ จึงหยิบยกนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ เรื่องมีอยู่ว่า เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่าง ห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา สองถึงสาม ทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อไปซื้อของ เราปั่นไปที่ซอยสิบเก้า ปั่นไปได้ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย หมาก็เห่า วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นที่ซอยสิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยสิบเก้าเลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก ปั่นไปที่ซอยที่สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่สักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้างต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้เป็นประจำ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนาน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น เพื่อนเราทักมา บอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากละ เราเปิดไฟไว้ในห้อง ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกว่าเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปทางบานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้อง และประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฟังเพื่อนมีกันอยู่ ห้าถึงเจ็ด คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราก็บอกว่าเราอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราก็เลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราก็บอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็เน้นย้ำว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำ แล้วมีเงากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่เสื้อขาว กางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราอธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอเห็นภาพดังกล่าวแล้วก็ทำให้ใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คืนนั้นจึงข่มตานอนหลับ พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้ เลยเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ และตอนนั้นเธอดันตั้งท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาว่าท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้ไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนเธอออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับมาจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดของเธอ หลังจากเธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกหลอนคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อสามเดือนก่อนที่เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอพักกลับบ้านกันหมด เหลือเราแค่คนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะห้าโมงเย็นแล้ว เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปังปังปัง มันเสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง ได้ยินเสียงก็สะดุ้ง ตกใจมาก แต่ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่ง เราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริง คืนนี้มาบอกหวยด้วย ให้มาเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากจะได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป จากนั้นเราก็ฝันว่า เห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง เราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด โดยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอน แล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงร้องกรี๊ด สักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบว่า ใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ แต่ซื้อห้าบาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่า เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินทางไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า โยม พาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไป มองก็ไม่มีใคร พระบอกว่า โยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่า สิ่งที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง แล้วเราก็ถามว่าตามมาจากไหน ท่านก็ตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราก็ถามแล้วเขาต้องการอะไร ท่านก็ตอบว่าแล้วโยมพูดกับเขาไว้ว่าอะไรล่ะ เราก็นั่งคิดดูสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราเลยถามว่าเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงโยมยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหมเรา เราก็ตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายเลยถามว่า มีทางไหนที่จะพอแก้ได้บ้างไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด ภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาจะไม่มากวนอีกเลย จากนั้นยายเราก็ทำตามที่พระพูด และชีวิตเราก็ค่อยๆดีขึ้นมา และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ตามเราอีกเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่